เอา ออกมา ออกมา นี่คิดฮอดตาหน่อย เพิ่นก็เลยพาลูกออกมา
สวัสดีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
ถ่าย เพิ่นว่าเพิ่นถ่ายคลิป เอาทาปากกินอิหยังบุน่ะ โอ้ กินหมากลิ้นจี่บ่ลูก เพิ่นว่าเพิ่นถ่ายคลิปให้ตาหน่อย เพิ่นโมโห ถ่ายคลิปแล้ว
ถ่ายคลิป เสียดายคลิป
เออ กินตำข้าวปุ้นอย่างดีบ่
กินตำข้าวปุ้นย่าง
ไปมั่วซั่วดีกว่า
ทำดีๆ ค่ะ กินตำข้าวปุ้น กินอิ่ม บ่ทันได้อิ่มดอก มันเด้ง มันดังตึ้งออกแหม ดังคือมันตัดแหม
เจ้าบ่ได้กดบ่
เอ้า บ่ได้กดมันสิดังเลยเนาะ
เจ้
ดังตึ้งออก มันมาเบิ่ง
หาบ่เห็น บ่แม่นความจำเจ้าเต็มคุณหลายโพดบ่
บ่
เออ ถ้ามันนั่นมันก็ความจำเต็ม
ความจำเต็มมันก็ต้องเซฟไว้ข่อยแหมเนาะ นี่มันบ่เซฟแหม ข่อยก็เลยโมโหเลย บ้าวะ ไปค้นหาจนว่าแบตสิเบิด
เดี๋ยวเสียบเข้าคอมมึงไหม
ไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วลูก กินน้ำไหม
มาลงมากินน้ำ
ลงมากินน้ำเร็ว เพิ่นออกมา เพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดพ่อย่างไก่ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าฝนก็ยังมันสิตกนี่แหละ เออ แต่ว่าเขาเจ้าว่ามีฝนอยู่บ่แม่
มี ไปยัง
เพิ่นโมโห เพิ่นเลยออกมา โมโหว่าถ่ายคลิปบ่ติดว่าซั่น
ข่อยเที่ยวไม่เจ้าหานี่
เอามาให้ตาหน่อยหา ลูกคิดฮอดตาหน่อยพอดี
ข่อยก็คิดฮอดเจ้าคือกันล่ะค่ะ
นี่ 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 อุ้ย นั่งเป็นก้าวเถอะ นั่งเป็นก้าวครับมึง อุ้ย <laughs> เลี้ยว มันเลี้ยว นั่งเป็นก้าวคัก อีหล่า คน
ยายภูมิสิไปไส
ฮะ
ยายภูมิสิไปไส
ไอ้ภูมิเรา
ไอ้ภูมิเราฮู้จักหมู่หลาย เราก็ไปหาหมู่แล้ว เราเป็นผู้ชาย เราก็ไปหาเล่นนำหมู่เรา อีหล่าคิดฮอดพ่อบ่ อีหล่าคือมาหาพ่อ
พ่อพาไปเล่นโรงเรียนบ้างไหม
ว้าย โรงเรียนบ่มีไผอยู่ลูก เห็นบ่เขายิงกันตายน่ะ
เขายิงกันตาย
อีหล่าบ่ย้านบ่ อีหล่าที่อีแม่ว่า
ตรงโรงเรียนค่ะ
เออ
ข้างหน้าที่แม่ว่าขี่รถมาเขายิงเลย
เออ
ย้าน
ตำรวจจับได้แล้ว
จับได้แล้ว
บ่ไปดอกย้าน
16 17 ปีนึง เมืองทาน
เมืองทานตาหน่อย สั่งเพิ่นเอาถ่านมาให้ ว้าย พ่อย่าน นั่งขายของกับพ่อก่อน เดี๋ยวพ่อพาไป ให้แม่พาไป แม่เทพบ่ทันได้อยู่
จังไดก็บ่กินหรอก
เออ จังใดก็บ่กิน <laughs> กินดากบ่
บ่ได้ให้กิน บ่ได้ให้กิน ให้เบิ่งตาลิด ถามตาลิดดู อันซื้อดากนำอีหล่าบ่
โอ้ย เดี๋ยวตาลิดก็มา อีหล่ากินไอติมนำตาลิดบ่
บ่
เดี๋ยวตาลิดก็มากินตูดไก่ แต่ว่า เออ เฮา เดี๋ยวเฮาสิพาไปขายอยู่ชลบุรีว่าซั่น <laughs> ขายนำข้างทางใต้ทางด่วน ขายได้บ่เฮ้ยว่าซั่น โอ้ย ไปก็ได้ย้ายครัวไปโลดแล้วเจ้าว่านะ กินไอติมตาบ่ เอา คือบ่กิน โอ้ ข้อยลืมเอาติ๊บข้าวมา เพราะว่าข้อยลืมหยัง ลืมหยัง
ว่าตำบักหุ่งบักง้อบัก
<laughs> ลง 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 ลงมามึง ลงมามึง ลงมาเอา ไปเอาไอติมนำตาน่ะ เพื่อนเลย เอากล้วยหรือเอาอะไร
ใส่
ใส่ถ้วย ใส่โคน
ไม่ใส่ถั่ว
เออ เอาอะไรเหรอ
ใส่แต่แยมใช่ไหมลูก
ใส่แยมสีแดง
เออ
แยมสีแดงใส่ถ้วย นี่เนาะ
มันซื้อไอติมกับตา
ค่ะ
เอาแยมสีแดงนะ
โอเค
พูดเพราะๆ กับตาน่ะ
แยมสีแดงก็มี เอาชาเขียวไหมลูก วันนี้ชาเขียวก็มีนะ
ไม่
เอาสีขาวใช่ไหม
มาใส่เนี่ยอัน
ตึกแห
ลงแหลงปลาบ่
ปลา
เออ
ไอ้เรียกเด็กเขียวมาหนองปลามันยังมาแรงบ่ หามันเหี้ยก็ดูเราจะมาแรงกับมือเดียวบ่
แม่น
เราอยู่ซื้อปลาเพิ่นเลย
จ้า
ขอบคุณค่ะ โอ้
ตอนแรก
ใส่
ตอนเช้า
สีแดง
เออ ใส่แยมสีแดง เดี๋ยวไปนั่งกินไป ไปนั่ง
แล้วมันมาค่อยเอาของกับมือมา
นั่งหันละ นั่งเทิงรถนั่นละ มันสิตกบ่
มันสิจับ
เออ
อยู่บ้านหลังนี้บ่มีบ่ เราบ่ได้อยู่บ่
บ้านไหน
บ้านหลังกลางทุ่งนี่ติดชอบวัสดุ
ชอบวัสดุ
มันตันทางบ้านเขา
มันควัน นี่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  นั่งตรงนี้
ต้นไม้ ต้นไม้
นี่
บ้านเราจะบ่
เออ
นั่ง
มาเพิ่นพักมาเพิ่นมา
เออ นั่งถอดรองเท้า
โอ้ยากยาก
จ้า นั่งเลย โอ้โห
สูตรมาสอง
ว้าว ดูนะ
โอ้
พี่ว่าถ้าหนูกินทีมันเนี่ยหนูจะเป็นเลือด
เหนื่อย
เอาเด็กน้อยยิงกันเมื่อวานนี่แหมเนาะ
น้องไม่เอาข้างนั้นตักกินเหรอ
กัน
ที่
มันดงกับบ้านนั่นตลาดน่ะ
เออ ไหนลองตัดข้างนั้นให้พ่อดูดิ ใส่ปาก
ก็ถือได้นี่
โอ้โห
ยิงด้วยกัน
เออ ไม่ยกกิน
ผู้สาวบอกมันตาย
ค่อยๆ ยก
มีลูก 3 เดือนมันก็จะว่า
มีลูก 3 เดือน อุ้ย
พ่อหน่อย พ่อหน่อยถามว่าอยากให้มือเนี้ยไม่อยากใช้ ใช้ทั้งวันเลยเหรอมือเนี้ย
โอ้ พ่อก็ถามเนี่ย พ่ออยากให้หนูใช้มือข้างนี้ด้วย จะได้ออกกำลังไหม ค่อยๆ ออกนะ ออกวันละนิดใช่ไหม ร้อนไหมลูก เดี๋ยวพ่อพัดลมเปิดให้
กันลงขี้ตมตุ้มตามตุ้มตามก็บ่เห็นเป็นหยัง
จะขอโทษกัน
เออ
สาเหตุมาจากหยัง
จัก
เอาพัดลมมาให้นะ
สาเหตุมาจากหยังตา สาเหตุมาจากหยัง
โอ้ย มันเว้าบ่เข้าหู
เออ เว้าบ่เข้าหูกันเลยติ
ผู้แก่ผู้สาว
เออ ครับ
เอาให้ข้อยแหน่ 5 บาทน่ะ
อ่ะ พ่อเอาพัดลมมาให้
ยังผู้สาวนี่
เอา คันมันใหญ่แล้วมันฮู้จักอยู่ดอก แต่คันมันส่ำพอวัยรุ่นพาฟิวขึ้นน่ะ
นั่งกินไอติมก่อน
ม.3 ม.4 นี่ได้บันดงก็ได้
เข้าสถานพินิจนี่แหล้ว ว่าจักปีก็ คือว่าล่ะวะ
พ่อกับแม่ที่แล้ว ใจขาด
โอเคครับ ไปก่อนพี่น้อง
ตา ของแม่ใส่ถั่วด้วย
ของแม่ใส่เลย
เออ เออ ตาของแม่ใส่ถั่วด้วย ว่าซั่น เพิ่นย้านบ่ให้ใส่ถั่วให้
ตา
จ้า
เต็มอันนี้หมดแล้ว
โอ้
มาเอาอีกก็ได้
อ้าว เอาเยี่ยม
มาเร็ว
ใส่รองเท้า
เฮ้ยเฮ้ย
มันบ่ยอมยกแขนให้ข่อยแหม มันบ่ยอมยกแขน
ไปก่อน สวัสดีครับ
เดี๋ยว